Met Market. Exclusive.
Met Market Exclusive นะคะ เจอกันทุกวันจันทร์แบบพิเศษแบบใหม่แบบสับแบบพิเศษกว่าใคร
Yes,
อยากให้รู้ว่าพิเศษจริงๆ
ใช่เลย
แล้วถ้าไม่เชื่อเราก็เปิดมาเจอได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube ของ Met 107 ค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับ โอเค ก็มาถึงเวลานี้เดี๋ยวเราก็จะมีไลฟ์นะ แล้วก็เราก็จะมี 2 ช่องทางเนาะ
ค่ะ
ทางเพจด้วยแล้วก็ใน YouTube Channel ของเรานะครับ
ค่ะ แล้วก็ฟังใน on air ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
ถูกต้องเลย
วันนี้กับอีกหนึ่งห้องอาหารที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเขาเป็นบอกว่าเป็น
มีสไตล์สุด
บาร์บีคิวสไตล์อเมริกันแท้ๆเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ MET107ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมในไลฟ์ทุกท่านครับ
ค่ะ
โอเคครับ ก็วันนี้เราอยู่กับคุณโอนะครับ ก็จากโรงแรมเลอเมริเดียนกรุงเทพนะ วันนี้พาห้องอาหาร Rolling Ribs Brew Bar and Barbecue มาด้วย โอ้โห ดูบรรยากาศร้านเท่เลยนะเนี่ย
ครับผม
อุ้ยร้านสวยจังเลย คือถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับร้าน
ไม่ใช่แค่อาหารเท่านั้นแต่ว่าบรรยากาศร้านจะทำให้เรารู้สึกเหมือนไปอยู่แบบเมมฟิสอยู่ในสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะคุณโอ
อเมริกันมาก
ได้ครับ ร้านของเรานะครับจะตกแต่งภายในแบบ Industrial
อืม
นะครับ ในยุคอุตสาหกรรมนะครับ แล้วเราก็เป็นผนังเปลือยนะครับ เป็นผนังเปลือยก่ออิฐส้มผนังเปลือย
อืม
ตัดกับเหล็กสีดำนะครับ ให้ดูมีความเขาเรียกว่ามีความดุดันนิดนึงรู้สึกมีความเข้มแข็งของเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลย
ดิบ
อ
ครับผม
ครับ คือถ้าเป็น
ืม
industrial เนี่ยยังไงต้องมีแบบเหล็กๆปนอยู่แน่นอน
อืม
ใช
เนาะ
่
อุ้ยแต่ว่าอาหารคือน่ากินมากคือพอใช้ชื่อร้านว่า
ครับ
Rolling Ribs Brew Bar and Barbecue อย่างเงี้ยมันมีเมนูอะไรบ้างคะในร้านของเรา
โอเคครับ วันนี้โอขออนุญาตมานำเสนอ signature ของเรานะครับซึ่งอาหารบาร์บีคิวรมควันสไตล์เมมฟิสเนี่ยจะบอกได้เลยว่าสไตล์เมมฟิสเนี่ยครับผมเป็นขึ้นชื่อในเรื่องของหมูรมควันหลากหลายรูปแบบเลยนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับผมแต่วันนี้ไม่ใช่มาเฉพาะแค่หมูรมควัน เรามี signature ตัวอื่นมาด้วย
อืม
มานำเสนอด้วยให้กับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังของ MET107 ในวันนี้ด้วยครับผม
ค่ะ
ครับผม
ครับตัวแรกนะครับตัวแรกเนี่ย signature ของเราตัวนี้โอจะบอกได้เลยว่ากว่าจะนำมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะของลูกค้าเราเนี่ยฮะของแขกเราเนี่ยใช้เวลา 40 ชั่วโมงในการ process อาหารตัวนี้
ว้าว
โอ้โ
นะครับ
เดี๋ยวนะ 40 ชั่วโมงนี่ประมาณ2
ห
วันได้นะ
เกือบ 2 วันครับ value มากกว่าจะได้ทานนะฮะ
เกือบ 2วัน
นะครับตัว ซี่โครงหมูรมควันนะครับตัวนี้เป็น signature ของเรานะฮะเราจะเริ่มจากการคัดกระดูกซี่โครงหมูก่อนนะครับแล้วจากนั้นนำมา เขาเรียก dry kill หรือนำมาหมักเกลือนะครับเพื่อล้างกลิ่นสาบนะครับแล้วจากนั้นนำไป ล้างกลิ่นสาบและนำเลือดจากซี่โครงเนี่ยออกไปนะ
อืม
ครับ
ฮะจากนั้นนำไปตากให้แห้ง อย่างน้อย 6 ชั่วโมงเราเริ่มกันที่
ค่ะ
6 ชั่วโมงก่อน นะครับจากนั้นเนี่ยเรานำมา dry rub ก็คือการหมักเครื่องเทศนะครับจะเป็นการหมักเครื่องเทศในสไตล์เมมฟิสนะครับ
อืม
อ่าฮะ
โอจะมี premium ingredient เลยเรามีพริกปาปริก้าพริกคายันน้ำตาลอ้อยนะครับน้ำตาลทรายผงกระเทียมหัวหอมนะครับจากนั้นทิ้งไว้อีก
อืม
12 ชั่วโมง
โอ้โหครับ
ขั้นตอนต่อไปก่อนจะนำมาเสิร์ฟให้ลูกค้าที่โต๊ะฮะจากนั้นนำมา slow cook smoking อีก 24 ชั่วโมงครับผม
ค่ะ
โอ้โหอีกหนึ่งวันเต็ม
โอจะบอกเลยโอ ในมุมมองของคนบริโภคนะฮะ
ๆครับ
ผู้บริโภคโอทานแล้ว เนื้อเนี่ยไม่ติดกระดูกเลย
อืม
ผมเชื่อว่าหยิบกระดูกขึ้นมาเนี่ยสะบัดดุกดิก
ร่อนเลยครับ
เนื้อร่อน
ดุกดิกเนื้อจะร่อนลงไปหมดเลย
สะบัด ร่อนเลยฮะ
ใช่ไหมฮะ
หลุดเลยครับนะฮะ
โอ้โห
เออแล้วก็แบบว่าหมักมาแล้วกำลังดีแล้วก็รมควันอย่างช้าๆ
ว้า มีเครื่องเทศด้วย
ใช่ครับ
เออดังนั้นแบบว่าไม่จิ้มก็ได้หรือว่าจะจิ้มซอสก็ได้แต่ว่าทางร้านก็มีซอสด้วยใช่ไหม
นะฮะ อืม
ไม่จิ้มก็ได้
คะคุณโอ ค่ะ
ไม่จิ้มก็ได้จะจิ้มก็ได้นะฮะซอสเรามีสูตรดั้งเดิมนะครับหรือ
อืม อืม
classic barbecue sauce สูตรดั้งเดิมนะฮะเรามี tangy sauce tangy เนี่ยจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
อืม
ถ้าใครชอบออกเปรี้ยวๆหอมๆเครื่องเทศแนะนำเป็นตัวนี้หรือใครจะชอบเป็น
อืม
hot barbecue sauce
อืม
ที่เป็นออกแนวเผ็ดๆก็ได้ด้วยเช่นกัน
เผ็ดหน่อย โอ้โหยมันน่าทานมาก
ค่ะ จริงมันน่ากิน
ครับ
หิวออนหิวอยู่เลยดิครับ
มากเลยอ่ะ ออนหิวเลยแต่ว่าไม่ได้มีแค่ฝั่งของซี่โครงหมูอย่างเดียวใช่ไหมคะสำหรับเมนูที่ร้าน
ไม่มีฮะมีถ้าสายเนื้อขอ
ค่ะ
ข้าวเนื้อ
อนุญาตแนะนำ
ครับ
นะฮะสายเนื้อเนี่ยมาเลยฮะตัวนี้จะเป็น brisket
อืม
รมควัน ตัวนี้ เกือบ72ชั่วโมง
โอ้โห
โอ้โหนานเข้าไปอีกเพื่อให้มันเข้าซึมเข้าไปแบบว่า
ใช่ฮะขั้นตอนกรรมวิธีการเหมือนกันเลยครับแต่ตอน
โอ้โห
smoking เนี่ยครับตอนที่เป็นslow cook smoking เนี่ยฮะจะใช้เวลา48ชั่วโมงเพิ่มไปอีก24ชั่วโมง
ค่ะ โอ้โห
นั้น
นานยิ่งกว่า
ฮะตัวนี้ นุ่ม ละลายเลยฮะ
โอ้โห
ตัวนี้ ไปด้วยกันได้ดีกับซอสทุกตัว
อืม
ทั้งต้นตำรับทั้ง tangy และก็ทั้งบาร์บีคิว
อืมก็สำหรับใส่เนื้อมีหมูมีเนื้อ
อือหือ เออ
ใช่
มีอย่างอื่นอีกไหมคะคุณโอ
เห็นเหมือนมีเป็น
โอ้โห
barbecue chicken ด้วย
อ๋อมีไก่ด้วย
ใช่ไหมฮะ
chicken ใช่ครับมี barbecue chicken ตัว
ครับ
barbecue chicken เนี่ยกรรมวิธีจะแตกต่างกันไปนิดนึงแต่ในส่วนของ ingredients นะครับยังคงใช้Memphis Dry Rub เหมือนเดิม Memphis Spicy เหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ครับ
นะฮะตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มเข้ามาก็คือเบียร์แล้วก็ espresso coffee ก็คือกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับตัวนี้จะนำส่วนผสมกาแฟเบียร์ dry rub ต่างๆมาเคี่ยวผสมด้วยกันจากนั้นนะครับจะนำไก่ลงไปหมักกับซอส หรือที่เราเรียกว่าหลังจากหมักเราเรียกว่าเบียร์ brine
ครับ
นะครับตัวนี้จะหมักไว้2ชั่วโมง
อือหื
โอ้ โอ้มีทั้งกาแฟทั้งเบียร์ลงไปด้วย
อ เมนูนี้พี่แม็ปต้องการเลย
ใช่ฮะ
ดู
ใช่
อืมว้าว
ถูกจริตเลย
<laughs>
จากนั้นนำมาผึ่งให้แห้งนำมาตากให้แห้งสับให้แห้งแล้ว
ค่ะ
double spicy เข้าไป
อือหือ
อ๋อ
อีกหนึ่งคืน
โอ้โห
อีกหนึ่งคืนอีกโอ้โห
คือทุกเมนูคือใช้
อีกหนึ่งคืนฮะ
ว้าว
เวลานานมากๆหมดเลยกว่าจะเอามาเสิร์ฟให้กับลูกค้าว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมคะคุณโอ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ซึ่งเป็นวิธี original แบบต้นตำรับเขาก็ทำแบบนี้ระยะเวลาเท่านี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
เป็นสไตล์แบบเมม
ครับ
คือ
ฟิส
ไม่ต้องบินไปกินถึงที่เมมฟิส
เออ
กินที่
ครับ
ที่นี่
ร้านก็ได้ได้รสชาติ original เหมือนกัน
ได้ครับเลอเมริเดียนสุรวงศ์ได้เลยครับ
ได้เลยนะ
โอ้โห และระหว่างที่คุณทานเนี่ยนะเขาบอกที่นี่เนี่ยจะเปิดเพลงแบบ
ครับ
American Blues แล้วก็มีเพลงร็อกที่เป็นแบบว่า
อ๋อเหรอ
Contemporary ด้วย โอ้โห เพื่อให้มันเข้าธีมนะคุมโทนไปหมดเลยนะฮะเนี่ย
ถูกต้องครับ ฮะ
นี่น่าสนใจมาก
จากนั้นนะครับ เรา นำไปรมควันอีก2ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ราดซอสชโลมด้วยซอสบาร์บีคิวก่อนออกไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าอีกรอบหนึ่งครับ
อืม
อันนี้คือ Chicken Barbecue
ไก่จะนุ่มมากจุยซี่มาก
โอ
ค่ะ
้
คือจะบอกว่าทั้งตัวเมนูเองหรือว่าตัวซอสเองเนี่ยก็เป็นมีความพิเศษหมดเลยว่าอย่างนั้นเถอะสำหรับเมนู
ยอยากไปลองแล้ว
ถูกต้องครับ
ของที่ร้านนะคะ Rolling Ribs Brew Bars and Barbecue นะคะก็
ชื่อเขาก็บอกแล้วนะเขาเป็น
Specialize ตามนี้
เขาบาร์บีคิวแต่เขามี
เอ อ
brew bar ด้วย
เออคือยังไงอะ คะ
brew bar เนี่ยมีอะไรเด็ดครับอันนี้
โอ้โหอันนี้พูดออกอากาศได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับเรามี
ได้
signature เบียร์ของเราทำเป็นทั้ง local แล้วก็เป็น import เบียร์ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งโอบอกได้เลยว่าเบียร์ selection เบียร์ของเราทุกตัวที่เราเลือกสรรมาเนี่ยครับสามารถทานสามารถดื่ม ด้วยกัน ดื่ม เข้ากันได้กับตัวของ smoke barbecue ของเรา
pairing กันไป
อืม
ทุกตัว
อืม
ครับ
อืม
ครับผมจะมีทั้ง IPA ครับผม นะฮะ
แต่เห็นว่ามีเป็นเหมือนThe Beer BQ เป็นเบียร์สดผสมซอสบาร์บีคิวอันนี้มาแปลกเหมือนกัน
ครับผม
ใช่ไหมเป็นอีกหนึ่ง drink
ใช่ฮะมีเบียร์ BQ ด้วย
อ
ครับคืรับ
มเรียกว่าไปที่ร้านอ่ะนั่งกันได้เพลินๆร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงคะคุณโอ
โอ้โห เออ
ร้านเปิดตั้งแต่5 โมงจนถึง5 ทุ่มครับผม
ค่ะ
5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มนะฮะทุกวันเลย
อยู่ใน
ครับผม
ไหมครับเนี่ย
โรงแรมเลยใช่ไหมคะอยู่ในตัวโรงแรมเลย
ทุกวันครับผม ใช่ครับ ใช่
นี่5 โมงจนถึง5 ทุ่ม
โรงแรมเรอเมริเดียนกรุงเทพครับผม
ค่ะต้องจองไหมคะหรือว่าแบบเมนูอาหารมันใช้เวลามากเราต้องสั่งก่อนไหมคะต้องจองก่อนไหมคะคุณโอ
สุรวงศ์
ใช้เวลาไม่นานครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องจองแต่จองมาจองมาจองมาทาน
อ่า ค่ะ
ต้องจองครับผม
เนาะจองโต๊ะแต่ว่าไม่ต้องจองเมนูว่าอย่างนั้นเถอะเพราะว่าเมนูเตรียมพร้อมรอไว้หมดแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ขั้นตอนหลังบ้านมันพิถีพิถันเขาก็เตรียมเรียบร้อยแค่จองโต๊ะไปก่อนโดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะควรจะยิ่งจอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าจะแน่นแหละเนาะ
เข้าไปใหญ่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณจะต้องจองเลยฮะ
เนาะ ต้องจองนะคะ
ครับ ได้เลยวันนี้
อยากกินแล้วเนี่ยเห็นแล้วแบบอยากไปบรรยากาศร้านก็สวยดนตรีก็มี
เท่ๆเลยอ่ะ
อาหารก็น่าทาน
อ่าฮะ
เนาะ
เชิญเลยครับ
เชื่อว่า METSTER หลายๆคนก็อยากไปค่ะวันนี้คุณโอมีโปรโมชั่นพิเศษมาให้
<laughs>
METSTER ของเราไหมคะ
มีครับสำหรับ หน้าไมค์นี้เลยฮะ
ค่ะ
นะครับ add ไลน์ของRolling Rib นะครับ Biba and Barbecue นะครับผมนะครับสามท่านนะครับสามท่านแรกนะครับขอมอบ มีของรางวัลจากทาง ร้านนะครับจะเป็น voucher นะครับเงินสดมูลค่า 2,000 บาทนะครับสามรางวัลครับผม
ค่ะ อืมให้ add ไปที่ไลน์ของที่ร้านเลยใช่ไหมคะหรือว่าไลน์เม็ดดีคะคุณโอ
แล้ว ไลน์เม็ดก็ได้ครับเป็นที่ไลน์เม็ดครับ
ได้ค่ะเนาะ น้องงั้นเดี๋ยว add ไลน์ไปที่
ครับ
MET107 นะคะพิมพ์ชื่อนามสกุลของคุณค่ะตามด้วย
อ่าฮะ ครับ
MET107 X Rolling Ribs Brew Bar and BBQ นะคะตามชื่อร้านแบบนี้เลย
อ่า
ใช่ครับ
ใช่
3 ท่านแรกที่พิมพ์มาตอนนี้นะคะใน Line แอดของ MET107 พิมพ์ถูกต้องตามกติกาก็จะรับบัตรกำนัลเงินสดสำหรับอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
2,000 บาท
มูลค่า 2,000 บาทไปได้เลยไปที่ร้านได้เลยเนาะ
ว้าว ใช่
ครับ
หรือสำหรับใครที่อยากจะไปนะก็ไป
ครับ
ค่ะ
ที่โรงแรมเลอเมริเดียนแบงคอกอยู่ถนนสุรวงศ์นะฮะ
ครับ
นะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณโอมากๆค่ะ
โอขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มนิดนึงครับ
ได้ค่ะ
สำหรับ ท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมจาก Met 107 ในวันนี้นะครับถ้าสนใจจะไปรับประทานอาหารที่ห้องอาหาร
ครับ
Rolling Ribs นะครับก็โอมีส่วนลดให้ 10% นะครับแจ้งเลยครับว่ามาจาก
อ๋อ
Met 107
เย
ว้าวได้ถึงเมื่อไหร่
้
นะฮะ
คะคุณโอ
ได้ถึงสิ้นปีเลยฮะ
โอ้ว้าว
โอ้ ยังมีเวลา
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเจอออนเดี๋ยวเจอกันกับออนแน่นอน
ให้ยาวๆครับผม
<laughs> อยากกินริปส์อยากหาร้านริปส์กินอยู่
แล้ว
ละลายแบบละลายละลายนะ
แล้ว เนาะคือ
โอ
ค่ะ
ขออนุญาต
อ่ะคุณโอกระตุก
เดี๋ยวนะเหมือนสัญญาณคุณโอ
สัญญาณกระตุกไปเนี่ย
ให้ด้วยครับ ครับผม
ขอโทษทีครับคุณโอขออีกทีหนึ่งเมื่อกี้อะไรนะครับขออนุญาตเลยนะครับ
สำหรับ MET107 นะครับโอขออนุญาต add welcome drink ให้นะครับจะเป็น
โอ้
Maple Sour ครับผมจะเป็น Mocktail on arrival ให้ด้วย
นี
สำหรับทุก่ท่านนะครับ
โอ้โหแค่บอกว่าเป็น
ว่า
METSTER มาจาก MET107 ได้เป็นแบบว่าส่วนลด 10% แล้วก็ได้
ส่วนลด 10% แล้ว นะยังมีม็อกเทล
ม็อกเทล signature ของที่ร้านเป็นแบบ Welcome Drink ให้อีก แล้วก็ถ้าคุณ add ไลน์มา @met107 แล้วพิมพ์ถูกต้องชื่อนามสกุลตามด้วย met107 x Rolling Ribs Brew Bar and BBQ ก็รับบัตรกำนัลไปอีก 2,000 บาท
ถูกต้อง
โอ้โหคุณโอให้เยอะมากขอบคุณ
ครับผม
ว่า
มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับวันนี้มาฝากร้านกันด้วยครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีมากๆสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากค่ะนี่ คือคุณโอใจดีมากเลยนะพี่แม็ป
โอ้โหมาเต็มจริงๆนะฮะ
เดี๋ยวออนไปแน่นอนอยากกิน
อยากไปลองอยากไปลองเลยโอ้โหนี่คือแบบมันด้วยแบบเครื่องเทศและผ่านกรรมวิธีการหมักในสไตล์แบบเมมฟิสอยากไปลองหน่อยว่าเป็นอย่างไร
เนาะ คือถ้าถามว่ามีความพยายามที่จะสามารถหมักไว้นาน 40 ชั่วโมง
<laughs> คุณ
แล้วมาลมควันต่ออีก 24 ชั่วโมง พร้อมเครื่องเทศมากมายไหมบุกบอกเลยว่าไม่มีความสามารถนั้น
ไม่มีนะฉะนั้นไปทานที่เขาทำไว้ให้
ดังนั้น ถูกต้องค่ะ ง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ ก็อยู่ที่โรงแรมเลอเมริเดียนกรุงเทพอยู่ฝั่งสุรวงศ์เนาะ
ใช่ครับกับห้องอาหาร Rolling Ribs Brew Bar and Barbecue ครับ
Met Market. Met Market Exclusive.